สวัสดีค่ะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ที่จะทำให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้ปลุกพลังให้กับจิตนะคะ แล้วก็พิชิตผลลัพธ์แบบรวดเดียวเลย เรียกว่าคลิปนี้เด็ดแน่นอนค่ะ เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู สวัสดีค่ะ เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นอย่างไรไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เธอ โอ้เธอ เธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กัน หัวใจฉันก็แทบละลาย เพียงแค่เธอสบตา ฉันก็แทบจะเป็นบ้าตาย รู้ไหมฉันจะละลาย แล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ ชอบไหมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาปลุกพลังขั้นสูงให้กับจิตของเรากันแต่ตอนนี้ต้องเคลียร์อารมณ์ตัวเองนะคะ ให้พร้อมรับความรู้ดีๆจากครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ก่อน เดี๋ยวทักนะ โอเคป่ะ แบบนี้จะเอาคนนี้ ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แฟนพันธ์แท้ แฟนตัวยงของครูสิตาทุกคนนะคะ สวัสดี มาดามแสนร้านยูโรนะคะ คุณอารีนานะ บอสคูยาง อัครมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง คุณปัญญารินนะคะ คุณเล็กสุวพิษนะคะ คุณธรรมดี ครูตินา สวัสดี คุณปิ้นเซตคาเทียนะคะ คุณซูก้า สวัสดีนะคะครูมิมไอนรัตน์นะคะ เจ๊จ๋าสวัสดีค่ะ คุณแอนนี่แอน สวัสดีนะคะ นิ่มสรินาจากเกาหลีด้วย สวัสดีคุณนันทนามาดามอังกฤษค่ะ สวัสดีนะคะ คุณเจนนิดนะคะ สวัสดีคุณอุไรสวย สวัสดีครูจิราพรนครวงศ์ สวัสดีบอสครูดาวผ่องศรีไมดอลนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชน้ำหวานพาปังพารวยสาวมงคนเก่งของครูนั่นเองนะคะ สวัสดีคุณนงนภัสนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนุ่นมัทนาสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอุไรสวยนะคะ สวัสดีครูเอี่ยวสุรีรัตน์นะคะสวัสดีคุณดาวโกบุบุรัมใช่ไหมสวัสดีคุณการสิตาคุณวิสศินัญญาครูดาด้าคุณลักกี้นะคะคุณกัลยากรนะคะโค้ชเก๋สวัสดีค่ะสวัสดีพญาพึ่งด้วยสวัสดีครูแมวนะคะ สวัสดีปูลูกสวัสดีคุณน้ำรินนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหพวกเรามาเร็วมากเลยอ่านแทบไม่ทันคุณผ่องนภานะคะคุณมูมูนะคะสวัสดีทุกคนเลยโอมาเร็วมาก สวัสดีพี่โดนัทด้วยค่ะ วันนี้ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งง่ายๆนะคะเวลาคุณดูคลิปเนี่ยเวลาคุณดูคลิปเรื่องราวลบๆเนี่ยคุณมักจะดึงอารมณ์ตัวเองไปเร็วมากค่ะแต่เวลาคุณมาเห็นคนที่ยิ้มและดูร่าเริงเบิกบานมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรของมึงเนี่ยนะคะแต่คุณรู้ไหมคะว่าความร่าเริงเบิกบานของครูมันเปลี่ยนชีวิตครูสิตาค่ะจากคนที่นอนร้องไห้อยู่ตรงห้องเช่าจากคนที่เกือบจะฆ่าตัวตายแล้วค่ะวันนี้มาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูเปลี่ยนชีวิตผ่านอารมณ์ความรู้สึกคุณได้ยินไม่ผิดค่ะครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะจึงมีครูสิตาผู้ร่าเริงวันนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวเรามาปลุกพลังกันเย้เย้ มา ขออนุญาต อ่ะ ขออนุญาตเบิกบานค่ะ จากคนที่คิดเศร้า อยากจะฆ่าตัวตายแล้ว หมดทางออกร่าเริงไม่ได้ค่ะ เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะเต้นเบิกบานชีวิตเปลี่ยนหนึ่งเดือนมีกำไรหลักล้านสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดค่ะหกเดือนซื้อบ้านหลังที่สองเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านด้วยกัน เฮ้ยเธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหลงไหล
แล้วลงไหลอย่างแรง
เฮ้ยเฮ้ย
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักล้อเล่น
เรื่องเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไปอะเบิกบานเร็ว
ผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อน
ใครไม่เชื่อไม่ว่ากันนะคะครูสิตารอดเพราะเต้นจริงๆค่ะ <laughs> เลิกคุยลบทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครไม่แลงลบแล้วไงชีวิตเลยเจริญเจริญ จะพูดบวกแค่อย่างเดียวจะสูงไปไหน
เลี้ยวลบได้ไหม
เบิกบานให้ได้ปรับอารมณ์ก่อนเร็วดูคุณสิตาปรับอารมณ์ก่อนหัวเราะมา ต้องเบิกบาน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ เลิกคบคนคิดลบหมดเลยค่ะ เลิกคบคนโพสต์ลบทั้งหมดเลยค่ะ ใครครูนี่แหละเลิกทำตัวเป็นประธานปากหมา และประธานขี้นินทาแห่งจักรวาลเลิกหมดลูก เย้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  <laughs> ชีวิตเปลี่ยนค่ะ แค่พลิกนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย เบิกบานใส่แม่ลูกอย่าทำหน้าบึ้งหน้าตึงใส่แม่ คนเดียวนะจริงไหม อยากเปลี่ยนชีวิตจริงอะเปล่าหัวเราะได้อะยัง จะฟังลบจะฟังลบฟังต่อไปแล้วแต่คุณคุณอุสิตาไม่ฟังลบ เป็นครูที่ลีลาที่สุดเนื้อหาห้านาทีละลิกละลิกครึ่งชั่วโมง
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ไม่สนภาพลักษณ์อะไรทั้งนั้น
จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจ
จะเบิกบานเท่านั้น
จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวเหลียวโลกได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้ง
เดี๋ยวปลุกพลังอ่ะขอร้องก่อนสิ ฉันจะคุยบวกทั้งตำบล อ่ะอ่ะ เนื้อหาห้านาที ละลิกละลิกครึ่งชั่วโมง ครูสิตาสายฮาพารวยค่ะ ไม่ได้รวยเงินรวยงานนะคะรวยการให้รวยน้ำใจรวยการแบ่งปันรวยความสวยสตรองมาก ยาฮูมาแล้วค่ะที่รักค่ะ <laughs> เออหลายคนดูครูสิตานะแม่หนูเริ่มจะบ้าเหมือนแม่ไปแล้วนะคะโอเคเสียงชัดภาพชัดสัญญาณชัดนะคะขอบคุณจักรวาลนะคะอ่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่พวกเราควรจะเบิกบานแล้วก็เฉลิมฉลองมีความสุขมากๆเลยนะคะกับเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะกับประเทศของเรามีแต่สิ่งดีๆมากมายเหลือเกินค่ะวันนี้ครูมาสั้นๆนะคะแต่ลีลาไปแล้วสิบนาทีนะคะโอเคอ่ะพิมพ์หัวข้อมาวันนี้นะคะครูสอนคลิปฟรีค่ะเกี่ยวกับการปลุกจิตใต้สำนึกนะคะขั้นสุดเลยเรียกว่ารวดเดียวแล้วสำเร็จเลยค่ะวันนี้นะคะในฐานะที่ครูเองเกือบจะฆ่าตัวตายมาแล้วนะคะในฐานะที่ครูเองเคยติดลบนะทางความคิดมาแต่ก่อนมาก่อนนะคะ ครูนะคะไม่รู้สึกยินดีปรีดากับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะเพราะนึกในใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของกูค่ะนั่นคืออดีตค่ะเวลาเห็นคนอื่นได้ดีเวลาเห็นคนอื่นมีชีวิตดีๆครูมักจะมีโรคค่ะโรคอะไรคะอิจ อิจฉา ตามร้อนแล้วก็แบบว่ารู้สึก หงุดหงิดเล็กๆเออเหม็นน้ำหน่อยๆนะคะไม่ค่อยประทับใจในทุกสิ่งที่แบบใครเบิกบานใครมาหัวเราะใกล้ๆอยากจะ อัปคัดไปนะคะให้เลือดกบปากนะครูเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน โอเคไหมครูเคยเป็นแบบที่เราเป็นมาก่อนค่ะครูเคยเหม็นขี้หน้าใครบางคนมาก่อนค่ะเหมือนที่เราเหม็นขี้หน้าครูในตอนเริ่มต้นนั่นแหละ ครูเข้าใจค่ะทุกคนค่ะคนส่วนใหญ่ที่เห็นครูภาพลักษณ์แรกคือเกลียดครู เกลียดคิ้วครูบ้างเกลียดความร่าเริงของครูบ้างครูเข้าใจ แต่วันนี้ค่ะคุณโชคดีมากคุณกำลังจะได้รับการปลดพัฒนาการและหมดเคราะห์กรรมค่ะจากการที่คุณได้รู้จักครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะครูเองนะคะตอนที่อยู่ห้องเช่านะคะตอนที่ติดลบสิบล้านนะคะ ครูมีอารมณ์แบบที่ครูพูดเลยค่ะหงุดหงิดโมโหโกธาปรี๊ดป๊าดนะคะขี้นินทาขี้อิจฉาริษยาอยู่ในสุมในตัวเองทั้งหมดโดยเฉพาะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองค่ะมันมันเหมือนตกอเวจีทางความคิดแต่เราไม่รู้ตัวมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นค่ะทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ตายค่ะแต่รู้สึกทรมานเหลือเกินค่ะทรมานทั้งกายทรมานทั้งใจทรมานทั้งหมดเลยค่ะเหตุเกิดเพราะเราเองไม่ได้ รู้เทคนิคไม่ได้รู้ทางลัดระดับโลกค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันง่ายแค่ แค่ดีดนิ้วเองอะมันง่ายแค่นี้เองอะครูนะคะอนุญาตตัวเองดึงดูดแต่เรื่องราวลบๆค่ะผ่านความหงุดหงิดหัวเสียเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ายิ่งเราหงุดหงิดมากเท่าไหร่ยิ่งเราอิจฉาคนอื่นมากเท่าไหร่ยิ่งเรานินทามากเท่าไหร่ยิ่งเรานะคะกัดจิกเขามากเท่าไหร่นะคะเรายิ่งดิ่งลง ครูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะครูมักจะเหน็บแนมคนอื่นให้เจ็บปวดหัวใจนั่นคือสิ่งที่ครูเป็นเมื่อก่อนค่ะเป็นเจตาโลตัสเป็นเจตาที่ปากหมามากนะคะ ทุกรูปแบบที่ทำให้ใครเจ็บปวดทำให้พ่อแม่เจ็บปวดเราทำหมดค่ะรักพ่อรักแม่ค่ะแต่อย่ายุ่งกับหนูนั่นคือสิ่งที่เมื่อก่อนที่ครูเป็นค่ะครูเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เพราะครูไม่รู้ค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงอนาคตง่ายๆคือการแค่เปลี่ยนอารมณ์ค่ะถ้ารู้อย่างนี้นะคะรวยตั้งแต่ห้าขวบแล้ว การปลุกพลังของครูค่ะที่ครูใช้ในการเปลี่ยนเป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะคือครูนะคะลดละเลิกด้านลบทั้งปวงค่ะลดละเลิกด้านลบทั้งปวงค่ะใครจะชวนครูไปสุมหัวนะกับกองพลที่ไม่มีผลลัพธ์ครูไม่ไปใครจะชวนครูไปเป็นตัวตั้งตัวทีตัวตีเป็นประธานชมรมปากหมาประธานชมรมขี้นินทาแห่งจักรวาลครูเลิกค่ะครูเลิกนะคะดูหนังน้ำเน่าเลิกดูข่าวลบๆค่ะเลิกฟังแม้กระทั่งพ่อแม่จะมาพูดเรื่องราวลบๆครูหยุดฟังหมดเลยค่ะครูลดละเลิกด้านลบทั้งปวงค่ะเพราะครูรู้แล้วว่าอ๋อนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกใครมาไป search คำว่า neuron ค่ะเคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์ใครเพิ่งมาค่ะไป search ภาพยนตร์ The Secret ค่ะกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตาค่ะครูสิตาค่ะเปลี่ยนแปลงค่ะแค่อารมณ์ความรู้สึกค่ะแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงนั้นครูเลือกก่อนนะที่จะลดละเลิกด้านลบๆทั้งปวงค่ะเพราะเรารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังเรามีความคิดเราว่าจริงไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอฟังเราไปเห็นคนอื่นแล้วเราหืมทำไมต้องว่าครูกูวะนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณมีอารมณ์ความรู้สึกและเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกที่มันเป็นด้านลบค่ะมันจะดึงดูดเรื่องราวลบๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ครูจึงลดละเลิกด้านลบทั้งปวงใครมาพูดลบใครมาพูดอะไรกับครูครูจะบอกว่าไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่าไม่อยากฟังตอนนี้ขอ train ตัวเองอย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งคุยกับหนูเด้อแม่แม่ไม่ต้องรายงานเด้อเออชาวบ้านชาวช่องใครจะเป็นจะตายไม่ต้องเล่าเด้อแม่หนูขอ train ตัวเองก่อนเนอะสามเดือนเนาะเดี๋ยวใช้หนี้ให้นั่นคือสิ่งที่ครูเจรจากับครอบครัวครูค่ะและครูก็ train ตัวเองค่ะแบบปลุกพลังจิตของตัวเองด้านบวกค่ะสิ่งที่สองที่ครูทำค่ะครูเริ่มปลุกพลังจิตตัวเองด้านบวกค่ะเริ่มพูดบวกใส่ตัวเองเริ่มฟังบวกกับตัวเองเริ่มคิดบวกกับตัวเองค่ะมันคือการโปรแกรมตัวเองแบบทุกวินาทีค่ะครูไม่อนุญาต ใครผู้ใดเหตุการณ์อะไรมาทำให้ครูคิดลบหงุดหงิดหัวเสียเลยค่ะตลอดระยะเวลาแปดเดือนค่ะไม่น่าเชื่อค่ะจากคนที่ไม่มีเงินเริ่มต้นนะคะในการลงทุนธุรกิจนะคะครูเสกสร้างเนรมิตนะคะด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยแต่ครูสิตาเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากค่ะเดือนแรกรับกำไรหนึ่งล้านบาทจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดล้านเปอร์เซ็นต์จากการที่ครูเรียกว่าเอาแต่บวกลบไม่เอา บวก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 อารมณ์บวกกรี๊ดอ้าวอ้าวชีวิตดีไปหมดเลยเมื่อก่อนไม่มีค่ะมีแต่ร้องไห้ดราม่าโอ้เสียใจทำไมใครต้องทำกับกูแบบนี้ฟ้ากลั่นแกล้งเทวดาไม่เห็นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ประทานพรไม่ใช่ สิ่งที่ครูทำค่ะครูปลุกพลังตัวเองด้านบวกค่ะสิตาเก่งมากลูกโอ้โหเนี่ยจับอะไรเป็นเงินเป็นทองโหมือขวาก็จับเงินมือซ้ายก็จับเงินโอ้โหสมองสุดอัจฉริยะระดับโลกมากเลยสิตาเก่งมากเลยโหนี่ร่างกายทองคำฝังเพชรสุดยอดปิ่นเลยใครบอกเราบอกเองค่ะครูปลุกพลังตัวเองด้านบวกในทุกๆอย่างค่ะแม้แต่ฟังเพลงค่ะครูแรกๆครูฟังเพลงแคนนอนล็อกด้วยซ้ำค่ะครูปลุกพลังตัวเองค่ะไม่ให้เป็นคลื่นพลังงานคุณสังเกตไหมเวลาคนจะตายที่ประจรจะเต้นยังไงคะตุ๊บแตบ ตุ๊บ แตบ ตุ๊บ แตบเกือบตายแล้วอันนั้นครูไม่ทำตัวเองเหมือนคนตายค่ะครูทำตัวเองให้เกิดพลังงานสูงสุดค่ะ High Energy สูงสุดค่ะครูลุกขึ้นมาโอ้ชีวิตดีดีอยากจะกินแล้วก็ได้กินครูทำให้ตัวเองตื่นเต้นค่ะครูปลุกพลังตัวเองให้ตัวเองมีความตื่นเต้นเพราะครูรู้ว่าพลังความตื่นเต้นมันคือพลังด้านดีเว้ยถ้าเราตื่นเต้นด้านดีชีวิตเราต้องดีค่ะครูลุกปลุกตัวเองค่ะให้มีพลังบวก สุดยอดไปเลยชีวิตจะเปลี่ยนแล้วเว้ยจะทางออกใครบอกเราบอกเองค่ะในเมื่อเราโศกาเรานั่งห่อเหี่ยวคนที่จะตายคนที่มีเคราะห์คนที่มีโศกมีโรคมีภัยนั่งเหมือนเหมือนกันหมดคือตัวงองอ เครียดเครียดกุมขมับถอนหายใจครูไม่ทำค่ะครูทำอารมณ์อารมณ์ตรงกันข้ามเหมือนคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เบิกบานมากเต้นปิติยินดีเอ้ยถ้าคนน่ะเราคิดดิถ้าเราถูกหวยร้อยล้านน่ะ เราคงจะไม่ หาถูกหวยร้อยล้านหรอ ยังไงอ่ะชีวิตจะเปลี่ยนยังไงร้อยล้านเหรอคือคุณคงไม่เป็นอย่างนี้คุณคงจะแบบโห โอ้เข้าใจไหมอารมณ์ครูสิตาประมาณนั้นนะลูกในตอนเปลี่ยนชีวิตชัดเจนเนาะครูสิตาเป็นแบบนั้นแหละลูกทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันนะคะนอนแทบจะไม่หลับข่มตาหลับปิ๊บปิ๊บปิ๊บแทบจะไม่หลับเรียกว่าตัวเองเป็นซุนหงอคงปิ๊บปิ๊บปิ๊บตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บตลอดเวลาคือว่าข่มให้หลับมันไม่หลับมันตื่นเต้นทำตัวเองให้ตื่นเต้นเบิกบานสุดขีดค่ะเพราะว่าทำไมคะจะชนะกรรมเก่า ต้องการชนะกรรมเก่าเพราะกรรมเก่าร้องห่มร้องไห้หมอนทะลุไปอีกด้านเปียกซก นะนินทาคนอื่นก็ที่หนึ่งปากหมาก็ที่หนึ่งด่ามาก็ที่หนึ่งขี้งอนก็ที่หนึ่งพายุทอร์นาโดก็ที่หนึ่งมหาอำนาจด้านอารมณ์เกี้ยวกาดดาษดาก็ที่หนึ่งสามารถล้มโต๊ะผู้ชายได้ไม่เกรงใจกระโดดถีบยอดหน้าใครโดยไม่สนใจเหตุผล เออ พฤติกรรมอาจจะตรงข้ามกับหน้าตาเมื่อก่อนเข้าใจใช่ปะแต่พอเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเราเข้าใจค่ะครูทำอารมณ์เหมือนคนถูกลอตเตอรี่ครูทำอารมณ์เหมือนคนได้มรดกหมื่นล้านนะลูกละลิกละลีเบิกบานหน้าละลื่นค่ะเจ้าหนี้งงมึงดูมีชีวิตดีจังเลยยังค่ะ แต่สร้างอารมณ์ก่อนค่ะเจรจากับเจ้าหนี้สันติเลยค่ะว่าพี่ให้เวลาหนูสามเดือนเดี๋ยวหนูจะใช้หนี้พี่ค่ะและไม่น่าเชื่อค่ะด้วยการที่ครูขี่พายุด้านอารมณ์ของครูมาค่ะครูขี่พายุด้านอารมณ์ที่มาเหนือเมฆไม่เหมือนคนอื่นค่ะคุณรู้ไหมคะว่าคุณได้ดูคลิปนี้คุณโชคดีขนาดไหนสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะครูเอาอารมณ์ค่ะมาอยู่ใต้วางขาครูค่ะครูขี่อารมณ์ค่ะโดยที่ครูควบคุมอารมณ์นะคะให้อยู่ในแดนระลึกระลีเท่านั้นค่ะใครจะไปอันไหนช่างเขาครูสิตาระลึกระลีค่ะระลึกระลีอย่างเดียวค่ะครูขี่อารมณ์ค่ะครูไม่ยอมให้อารมณ์ดึงครูกลับไปเศร้าครูไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรทำให้ครูต้องร้องห่มร้องไห้ครูไม่สนใจเจ้ากรรมนายเวรที่มาทดสอบให้ครูคนอื่นมาว่าอะไรครูโอ้เยอะแยะค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครู เข้าใจค่ะช่างมึงช่างแม่งแล้วแต่มึงค่ะครูจะเปลี่ยนชีวิต ครูขี่พายุมาเหนือเมฆเลยค่ะค่อมพายุ <laughs> พายุทางอารมณ์ของกูนี่แหละควบไปเลยลูกไปเบิกบานสุดขีดสุดขั้วค่ะครูประสบความสำเร็จค่ะสามเดือนปลดหนี้สิบล้านค่ะโพสเฟซบุ๊กค่ะโพสก่อนจะโพสครูกับเด้ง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 ฉลองโอ้โหใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีใครดูโพสนี้กูโคตรโชคดีเป็นทีมงานทรงพลังใครบอกกูบอกเองโพสเองล่าเริงเบิกบานถ่ายคลิปเองเบิกบานเบิกบานไม่น่าเชื่อค่ะปัจจุบันธุรกิจครูสิตาขยายไปร้อยกว่าประเทศแบบงงๆ ไม่ได้ใช้ดาราเน็ตไอดอลเลยไม่ได้ใช้ค่าการตลาดอะไรมากมายเลยโพสเฟซบุ๊กปกติแล้วก็มาไลฟ์สดสอนคนเพราะครูขี่อารมณ์ค่ะครูขี่พายุด้านอารมณ์ค่ะและควบให้มันไปแต่ด้านดี only โอเค ชัดเจนไหม นี่คือคลิปที่แพงมากค่ะหลายคนที่ยังพลิกชีวิตไม่ได้เพราะคุณให้อารมณ์ขี่คุณค่ะแต่ครูสิตาวางค่ะครูสิตามีแต่อารมณ์ค่ะอารมณ์ระลิกระลีที่ครูยาฮูไป ครูเป็นคนควบคุมเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะครูขี่พายุมาเหนือเมฆกับอารมณ์ของครูค่ะครูสามารถ control อารมณ์ได้ทุกอย่างค่ะคุณรู้ไหมคะว่าสามเดือนที่ครูใช้หนี้เจ้าหนี้ไปสิบล้านบาททั้งในและนอกระบบค่ะห้าเดือนครูซื้อบ้านหลังแรกค่ะหกเดือนครูซื้อบ้านหลังที่สองพร้อมรถเบนซ์นะคะเจ็ดเดือนครูนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านนะคะเก้าเดือนครูซื้อปอร์เช่อีกคัน คุณว่ามันสุดยอดไหมคะ แม้จะเป็นมือสองแต่เงินสดทั้งหมดค่ะ ระยะเวลาแค่สองปีซื้อบ้านให้ครอบครัวนะคะพ่อมีหลังหนึ่งแม่มีหลังหนึ่งน้องมีลูกสองคนมีน้องสองคนมีบ้านหมดทุกคนมีบ้านหมดค่ะ ด้วยเงินสดทั้งหมดค่ะ จากคนที่ไม่มีเงินค่ะ เริ่มต้น ไลฟ์สดโพสต์ Facebook ฟรีๆค่ะที่หน้า Facebook ขอบพระคุณพี่มาร์คและครอบครัวค่ะ เหตุเกิดเพราะคุมอารมณ์ค่ะแต่มนุษย์โดยทั่วไปมักให้อารมณ์เป็นตัวคุมเราค่ะพยายามบวกนะคะแต่นั่นแหละค่ะคุณโดนอารมณ์ขี่คุณค่ะแต่ครูสิตาโนค่ะม้วนเดียวจบค่ะกูควบมึงเองมาเนะแบเบใครอารมณ์ค่ะ ครูนั่งสมาธิมาตลอดสิบกว่าปีครูไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะหลังจากออกจากสมาธิอารมณ์ก็คุมครูค่ะอารมณ์เป็นตัวขี่ครูค่ะครูหงุดหงิดหัวเสียกับลูกกับผัวค่ะแต่เมื่อครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูนั่งสมาธิบวกกับการควบคุมอารมณ์ขี่อารมณ์แต่ด้านบวกเท่านั้นครูพลิกชีวิตเร็วจริงๆเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นั่นชีวิตคุณค่ะชีวิตครูรอดแล้ว ครูขี่อายุพายุอารมณ์ด้านดีค่ะไม่มีในพจนานุกรมของครูสิตาเลยว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะครูสิตาเชื่อว่าธุรกิจกูจะไปทั่วโลกมันไปทั่วโลกค่ะครูบอกว่ามันจะไปอีกมันก็ไปอีกค่ะคอยดูนะต่างชาติจะ ร่วมงานกับฉันต่างชาติก็ร่วมงานกับฉัน อะไรที่คิดไม่มีที่ทำไม่ได้เลยอยากจะซื้อคฤหาสน์ก็ซื้อคฤหาสน์ค่ะ กล้าคิดกล้าฝันเป็นไปได้เพราะเรารู้ว่าเราเป็นตัวควบคุมอนาคตเราทุกอย่างค่ะม้วนเดียวจบค่ะครูไม่ขี่พายุเดี๋ยวก็ลงมาให้พายุขี่อ่ะเมื่อยไหมล่ะพายุพายุอารมณ์เอามาขี่พี่มาอนำทางพี่หน่อย no way ค่ะฉันคือนายเหนือจิต ครูควบคุมเหตุการณ์สถานการณ์ด้วยอารมณ์ของครูเองค่ะถ้าครูต้องการให้มันเกิดเรื่องเศร้าครูแค่ร้องไห้โวกเวกโวยวายหงุดหงิดหัวเสียเรื่องราวลบๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตครูค่ะแล้วทำไมครูต้องเลือกแบบนั้นครูเลือกที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะแต่ด้านดีๆด้านที่ครูปรารถนาเท่านั้นครูจึงขี่พายุด้านอารมณ์บวกๆค่ะและครูไม่มีในพจนานุกรมเลยคำว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะไม่มีอะไรที่ครูจะทำแล้วครูทำไม่ได้ค่ะ ครูบอกตัวเองแบบนี้โดยเฉพาะการที่เจอทางลัดค่ะทุกครั้งที่ครูตั้งเป้าหมายใหญ่อย่างตอนนี้ครูตั้งเป้าจะเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่หนึ่งของโลกอะลำดับต้นๆของโลกครูบอกตัวเองว่ามันเป็นไปได้สิตาเพราะเราก็พลิกชีวิตจากคนที่ติดลบสิบล้านขึ้นมารวยร้อยล้านได้จากการที่เราไม่มีต้นทุนอย่างคนอื่นเขาเส้นสายก็ไม่มีไม่เคยไลฟ์สดกับครูบาอาจารย์ท่านใดที่เป็นผู้โด่งดังบนโลกนี้เลย ครูสิตาสร้างตัวเองล้วนๆล้านเปอร์เซ็นต์โดดเด้งคนแรกของกฎจักรวาล พลิกชีวิตเพียงเพราะเรา control อารมณ์เราได้และเรามาเหนือเมฆมากผลลัพธ์มึงเจ๋งมากเลยสิตามึงสามารถนำพาตัวเองเจ็ดเดือนประสบความสำเร็จหมื่นล้านเท่ามึงแม่งเหนือมนุษย์มึงแม่งไม่ใช่คน นั่นคือสิ่งที่ครูพูดกับตัวเองค่ะและครูไม่มีวันที่จะนำพาตัวเองกลับไปใช้ชีวิตมนุษย์อีกแล้วค่ะ มนุษย์คืออะไรคะร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายปลงสังขารหงุดหงิดงอนงานใครอยากทำอะไรทำค่ะครูไม่สนค่ะ ครูเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาลอย่างรุนแรงมากค่ะครูรู้ว่าจักรวาลแห่งนี้ชอบความรักชอบความสุขชอบความสนุกค่ะ ครูเคยทดลองยิ้มอ่อนนะคะและเบิกบาน การยิ้มอ่อนดึงดูดได้ระดับหนึ่งค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ครูเบิกบานและรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตด้านบวกของครูค่ะครูดึงดูด ความมั่งคั่งเรียกว่าอภิมหาศาลได้อย่างชั่ว พริบตาค่ะมันเร็วจริงๆค่ะ ครูสามารถดึงดูดผู้คนมาร่วมธุรกิจกับครูมากมายมหาศาลจนครูเองไม่สามารถคาดเดาได้เลยค่ะเหตุเกิดเพราะเราเชื่อศรัทธาและเรารู้ว่าเรากำลังขี่พายุอารมณ์เราคือนายเหนือจิตม้วนเดียวจบจริงๆค่ะไม่มีใครผู้ใดสามารถทำให้ครูลงมาจากพายุนี้ได้ยกเว้นความตายค่ะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหมคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตาค่ะที่ครูพลิกชีวิตแบบก้าวกระโดดค่ะเพราะครูไม่ได้ใช้วิชามนุษย์ค่ะ ครูเชื่อเสมอว่าครูมี องค์ <laughs> ขอเรียกองค์ก่อนครูเชื่อเสมอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคนที่มีความสุขค่ะและผีหาซาตานอยู่กับคนที่มีความทุกข์ค่ะครูจึงเลือกที่จะให้เทพนะหรือว่าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่กับครูค่ะครูจึงรักษาอารมณ์ตัวเองให้บวกขาดค่ะใครขี้นินทาเออผีไปอมปากแล้วนะคะใครจะเป็นอะไรเป็นไปเลยค่ะครูเลือกที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประดับประดาอยู่ที่ตัวครูค่ะ เพราะครูรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยู่กับคนที่เศร้าค่ะ มีแต่ผีที่ชอบค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบอยู่กับคนที่มีความสุขและสนุกค่ะ และมันตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอนุญาตตัวเองให้มีความสุขสนุกค่ะคุณจะใช้พลังที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันยิ่งใหญ่มากขนาดไหนในตัวคุณคุณสามารถพลิกชีวิตและอนาคตคุณได้เพียงชั่ววิบตาเดียวค่ะคุณรู้ไหมคะว่าต้นไม้หนึ่งต้นบางคนมองว่าโอ๊ยต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยแต่คุณไม่รู้หรอกค่ะว่ารากมันชอนชัยลงไปถึงพื้นโลกกี่ชั้นแล้ว คุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเห็นมันยิ่งใหญ่แต่คุณหารู้ไหมว่าโลกภายในของคุณมันยิ่งใหญ่กว่าเช่นสัญญาณ ไวไฟ ที่คุณกำลังดูครูสิตาอยู่นี้คุณไม่เคยเห็นแสงสีเสียงของมันด้วยซ้ำค่ะแต่คุณก็ใช้สัญญาณมันอยู่จริงไม่จริงกระแสไฟฟ้าที่คุณใช้คุณก็ไม่รู้ว่า มันสีอะไรแต่คุณก็ใช้มันอยู่ค่ะนี่คือพลังงานที่คุณมองไม่เห็นค่ะแต่ใช่จะไม่มีจริงค่ะเช่นเดียวกันค่ะที่ครูพลิกชีวิตรวดเร็วเพราะครูเชื่อในพลังงานของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะในขณะที่เรายืนอยู่บนโลกเราไม่ได้เด้งขึ้นนี่กระโดดจากตึกเราก็ตกลงนี่คือแรงโน้มถ่วงเช่นเดียวกันค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใช้วิธีการทำงานเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้แรงโน้มถ่วงด้านลบเราจะดึงดูดแต่ด้านลบๆค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้แรงโน้มถ่วงด้านบวกเราจะดึงดูดแต่ด้านบวกๆค่ะนี่คือสุดยอดคลิปค่ะที่ปลุกพลังคุณนะคะปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นค่ะและม้วนเดียวจบค่ะที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะแบบครูสิตาหรือมากกว่าครูสิตาโอเคไหม ถ้าผู้หญิงคนที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทรอดได้คุณก็รอดได้สำหรับคนที่อยู่ตรงนี้เพิ่งมาเจอครูคลิปแรกค่ะขออนุญาตสาบานนิดนึงครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ชื่อจริงพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลย้อน Facebook ได้เลยนะคะถ้าครูไม่เหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆธุรกิจครูทุกอย่างนะครูคดโกงชาวบ้านเข้ามานะครูไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพสุจริตขอให้ฟ้าผ่าครูตอนนี้เลยค่ะ ครูไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอให้ฟ้าผ่าครูตอนนี้เลยค่ะแต่หากครูประสบความสำเร็จด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆครูเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกจริงๆครูใช้กฎจักรวาลแบบที่ครูถ่ายทอดเราจริงๆขอให้ครูเป็นมหาเศรษฐีลำดับต้นๆลำดับที่หนึ่งของโลกค่ะเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้เพื่อสร้างโรงเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเพื่อสร้างโรงพยาบาลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะให้คนรักษาด้วยการรักษาจิตค่ะเออและขออำนวยอวยพรนะคะนี่คือที่สุดของคำพูดแล้วโอเคป่ะนี่คือที่สุดของคำพูดแล้วคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นชีวิตคุณค่ะครูรอดแล้วครูแค่อยากสอนครูแค่อยากบอกค่ะในสิ่งที่ครูทำมันได้แล้วมันง่ายมากค่ะสำหรับลูกศิษย์ที่ร่วมกันแบ่งปันแชร์คลิปนี้ค่ะขอผลบุญนี้ส่งกลับไปให้เราและครอบครัวเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆค่ะจงเบิกบานค่ะจงสุขใจค่ะจงยิ่งใหญ่ค่ะจงเชื่อมั่นค่ะจงลุกขึ้นมาเป็นนายเหนือจิตค่ะแล้วคุณจะได้ทุกอย่าง ยิ่งกว่าครูค่ะและที่สำคัญค่ะมากกว่าที่คุณขอและเร็วมากกว่าที่คิดค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะพลิกชีวิตเร็วๆค่ะเชิญชวนทุกคนเลยค่ะกับสุดยอดคอร์สที่ครูกำลังจะเปิดในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะคะกับสุดยอดคอร์สคนเหนือดวงค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนกับครูสิตาแล้วประสบความสำเร็จถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนกับครูสิตาแล้วสามารถเสกสร้างกำไรจากการเรียนฟรีได้คุณใช่ไหมที่ควรจะเหนือดวงค่ะกับการสอนแนวอภินิหารนะคะโอ้โหแนวอภินิหารนะที่สุดของโลกเลยต้องยกให้ครูสิตาค่ะเพราะครูสิตาพลิกชีวิตแบบปาฏิหาริย์ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าปาฏิหาริย์เป็นอย่างไรจะสอนมีวิธีการขโมยพลังด้วยเด็ดที่สุดที่ไม่มีใครเคยบอกคุณว่าขโมยพลังทำอย่างไรค่ะครูสิตาจะสอนคุณขโมยพลังจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิดค่ะจนทำให้คุณพลิกชีวิตแบบเหนือดวงค่ะราคาค่าคอร์สนะคะวันนี้ราคาพิเศษนะคะคอร์สนี้ประเมินมูลค่าไม่ได้ ห้าแสน ก็ยังถูกไปค่ะแต่ครูสิตาโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะและที่สำคัญค่ะสำหรับคนที่โอนทันนะคะห้าสิบคนแรกครูสิตามีของขวัญให้นะคะจากใจครูสิตานะคะไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่เป็นอุปกรณ์ในการเรียนของเราด้วยนะคะอยากลงคอร์สนี้รีบ add ไปที่ ไลน์ at coach underscore sita at coach underscore sita ไหว้เลยถ้าเรียนฟรีกับครูไม่เห็นผลอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนานะคะไหว้เลยไหว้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 เลยอย่าเอาทุนมาลงจงเสกสร้างกำไรจากการเรียนฟรีมาลงค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะใครมาใหม่นะคะอยากจะพลิกชีวิตเร็วๆค่ะไปเรียนคลิปฟรีก่อน ดับเบิลยู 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 ดอท Teachersita ดอท คอม กับมหกรรมยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งค่ะหรือเรียนฟรีหน้าเพจได้ทุกคลิปเลยค่ะครูสอนให้เราฟรีฟรีค่ะและสำหรับใครที่ตัดสินใจนะคะอยากจะเรียนมหกรรมยี่สิบเอ็ดวันเลเวลสามตอนนี้ราคา หนึ่งห แสนห้าหมื่น บาทเรียน ยี่สิบเอ็ด วันติดค่ะพลิกชีวิตกันเรียกว่าปาฏิหาริย์มากๆเลยนะคะถ้าคุณไม่พร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เรียนฟรีไปค่ะแต่ถ้าคุณพร้อมทะยานฟ้าเมื่อไหร่ค่อยลงคอร์สค่ะเพราะเนื้อหามันเจ้มจนกว่าโอเคป่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะรักทุกคนมากๆเลยไม่ได้ทักแต่รักนะอย่าลืมขอบคุณทุกอย่างสิ่งดีๆกำลังตามมาค่ะไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นดีมากเสมอนั่งสมาธิเผื่อครูด้วยโอเคป่ะนะขอบคุณทุกสรรพสิ่งนั่งสมาธิแล้วนอนกันขอให้พวกเราทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ Love you จ้า